สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าจ้า โอ้ตื่นเช้ามาเนี่ยค่ะอารมณ์ดีมากเลย ต้องทายไกลๆกัน มีเสียงอีก มีเสียงหน่อยเสียงใหญ่อีกกัน ไปไกลๆนะคะ บ่เฮ็ดบ่เล่น เอากลางหางขี่เลย ผู้ใดก็ว่าแต่หนูอ้วนหนูอ้วน เฮ็ดจั่งใดฉันจั่งสิได้ลด สงสัยต้องงดอาหารซะแล้วอ้วน เพื่อนๆจะไม่ให้เล่นด้วยนะคะหนูอ้วนเขาว่า เอา เอ้ยมึงไงมึงไง เอ้ยเล่นแต่ละมือกัน ตูดปะนี่ เอาเอาเอา ขึ้นได้บ่ เอา โอ้โห ไอ้ยา ไอ้ยา นอนโชว์อีก อีตูดบอกเลขบ่ถึง อ่ะ นั่ง แอคชั่น แอคชั่น ม่วนแฮงค่ะนี่ มันพุงเพิ่นกับขาเพิ่นไหมคะ เอา ดืบ ดืบ ดืบไป ดืบไป กระดืบไป กระดืบไป จะบ่ไปแต่เช้า เอ้า เอ้า อุ้ย หน้ามิกกี้เมาส์ คนบ่หล่อ คนบ่หล่อ อุ้ย ปล่อยลมได้ก็บ่ยุบ <laughs> ปล่อยจั่งใดก็บ่ยุบ ปล่อยจั่งใดก็บ่ยุบ มีความสุขหลาย ได้นอนเล่น ลุกขึ้น อุ๊ย อุ๊ย เบิ่งเอาเลยค่ะ นอนไปหยังบ่นอนยามมื้อคืน ยามมื้อเช้าจั่งค่อยมานอน เอ้ย คนขี้เกียจตัวนี้ มึง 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 เป็นหยังจั่งดื้อแท้ ไปเบิ่ง เบิ่งมือนี่ มึง มึง เอามือมานี่ มึง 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 ใส่เบิ่งมือเป็นหยัง มึง มึง ใส่เบิ่ง มึง มือนี่ เอ้ย คนดื้อ มึงเนี่ย ถูต้นไม้ ถูปูนได้นี่ แม่นบ่ อื้อหือ แม่นบ่นี่ หือ หือ นอนเฉยเลยค่ะนี่ เฮ้ย มึงตาเดี๋ยวจะซูมตาให้เบิ่งกันเดี๋ยว ให้เบิ่งแน่ให้เบิ่งแน่ให้เบิ่งตานี่มึงตาหวานบ่ตาหวานบ่นี่ ตาของน้องนะโมก็จะประมาณนี้นะคะ ตาหวานบ่ ตาหนูหวานบ่ ตาเจ้าสู้บ่ มึงนี่ง่ามือโอ้เงาจากมิดมึงจากต้นงาเงาประมาณนี้มึงให้มึงแน่นี่ โอ้หน้าเงาประมาณนี้ค่ะ สิฮอดคืบแล้ว นอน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 อ่ะนอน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  นอนนอนนอนอ่ะเอเอ เอเออย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อเด้อ อย่าดื้อเด้อ อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ นอนให้เกาเลยอีพอบ่มาเกาให้แน่ เฮ้ยใส่เมืองลิ้นไหม เอ้ยเล็บลิ้นไหม ลิ้นเป็นสีชมพูนะคะเพดานดำบ่เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งเพดานนี่ เพดานดำบ่โอ้ดำน้อยนึงอยู่กัน โอ้ยมองหมอเจาะ เดินจีผงพอดีเลยค่ะนี่ คานมาคานมาคานมา คานมาคานมา คานมาก่อนเร็วๆคานมา อุ้ย คานมา คานมาคานมา คานมาอ่ะดื่มมาดื่มมา ดื่มมากินนมกันเร็วๆเร็ว มาก่อนมาก่อนนาน คนขี้ข้านค่ะนี่ คานมา คานมาคานขึ้นเนินมา โอ้ย บอกให้คานมึงเนี่ยเจ้าเล่ห์ที่สุดเลย แล้วขึ้นไปกินนมเร็ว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  กินนมบ่ กินนมบ่เร็ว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 ลุกขึ้น มันง่าบักยังไงเลยกัน มึงตามึงตามึงตา ง่ายาวเป็ดศอกเลยค่ะนี่โอ้ยนอนให้เบิ่งเลย มันนี่เป็นหยังคือบ่อยากลุก ลุกขึ้นมา คานมาเออเออเออคานมาเออเออเออคานมาคานมา คานมาคานมา คานมาเออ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  หลอกหลอกนี่หว่า หลอกเรานี่หว่า นอนลงนอนลงอ่ะมุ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  นอนลงชมลงชมลง ชมลงชมลง มึง ผู้ใดนี่ผู้ใดปล่อยระเบิดลงออกไว้เถอะฮะนั่นนั่นผู้ใดปล่อยระเบิดไว้เถอะ ฮะ เอามึงแม่ค่ะอยากนอน อยากนอนชู อุ้ย อ้าวอยากนั่งชูอ่ะ action action ก่อนแล้วบนสูง action อ่ะควักควักควักอ่ะควัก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 เออเออเห็นพี่เป๊ปซี่เขาฟ้อนบ่เออเออนั่นล่ะเออเออเออนั่นล่ะ เห็นพี่เป๊ปซี่เขาฟ้อนบ่ พี่เป๊ปซี่เขาฟ้อนจึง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 จังซี่แหม เฮ็ดจังซี่ <laughs> ก็บ่อยากเฮ็ดก็ทำท่านอนจังซี่ตัวค่ะนี่ เอา เอา ฝั่งนี้เป็นขี้ผงให้นางเล่นนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็ ให้เล่นโคลนสปาโคลนนะคะนี่ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า